คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย D-Link by King ไอ ที และรับฟังคืนเผาผีแบบสดๆได้ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะ เอาล่ะตอนนี้สายที่สามเนี่ยค่ะน้องตะวันติดต่อเรียบร้อยแล้ว คุณเจมส์พลังจิตนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงออมชัดเจนไหมคะ
อ่า ชัดเจนเลยครับ
โอเคค่ะคุณเจมส์วันนี้เป็นการเล่าครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
โอ้โหในชีวิตเลยนะ
ครับ
อย่างนี้ต้องไม่ตื่นเต้นแน่เลยอ่ะ
มาก ๆ ครับ <chuckles>
<laughs> หยอกเล่นนะคะหยอกเล่นคุณเจมส์ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรทั้งนั้นเลยคิดว่าเล่าให้เพื่อนฟังค่ะชิวๆเลย
ครับ จะพยายามครับ
ได้เลยยังไงฝากขอกำลังใจด้วยนะคะจากพี่ๆชาวฮุกไฟที่น่ารักนะคะให้กำลังใจคุณเจมส์ด้วยวันนี้เล่าครั้งแรกเลยคุณเจมส์ขาวันนี้เรื่องราวเป็นเรื่องที่เจอเองหรือเปล่าคะ
อ่า เจอกับตัวเองครับ ประสบการณ์กับ
อืม
อ่า ตัวเองเลย เพราะว่าแฟนคนโดนมาครับ
ค่ะ อ๋อผ่านมากี่ปีแล้วคะเรื่องนี้
อ่า ตั้งแต่เริ่ม จริง ๆ เริ่มต้นมัน หกสอง หกสาม ก็ประมาณ ห้า ปีครับ
อ่าประมาณประมาณห้าปีเนาะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอีเป๋อสูบวิญญาณ
ตีไปห้า ปีได้ครับ ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคคุณเจมส์หายใจเข้าลึกๆนะแล้วก็ค่อยๆเล่าเลยค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ผมก็ขอสวัสดีคุณออมนะครับ และทีมงานทุกท่านและแอดมินตะวันนะครับ และ เอฟ ซี ฮุกไฟทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าผมพูดพูดผิดหรือพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตื่นเต้นนิดหน่อย
อืมไม่เป็นไรเลยค่ะ
ครับ ครับก็ช่วงประมาณปี หกสิบสอง นะครับ ที่บ้านผมได้เปิดศูนย์ไอติมโบราณนะครับ จะอ่าพอดีช่วงนั้นนะครับอ่าเป็นช่วงใหม่ๆในการเปิดธุรกิจนะครับผมก็เลยพยายามหาลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
โดยการเร่ขายเร่ขายด้วย
อืม
แล้วก็ติดต่อตามร้านค้าด้วยนะครับปรากฏว่าไม่มีร้านไหนสนใจเลย
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ขายอ่าเร่ขายก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็มีความรู้สึกท้อนะครับ จนผมอ่าขับกลับไปถึงบ้านนะครับ ก็คุยกับแฟนนะครับ ก็เออตัวเองไม่มีร้านไหนเอาไอติมเราลงเลยอ่ะทำไงดี
อืม
ตอนนี้ขายได้ก็เพราะรถเร่อ่าพอดีพี่สาวแฟนผมนะครับ เข้ามาก็ มาได้ยินที่ผมพูดนะครับ เขาเลยบอกว่า เออ กูมีของดีอ่ะ มึงเอาไหมอ่า ผมก็เลยบอกว่าของดีอะไรพี่ ครับ บอกว่า เออ กูเพิ่งไปบูชากับอาจารย์กูมา มันเป็นอีเป๋อ อ๋ออีเป๋ออ้าวแล้วพี่แล้วพี่เอามาให้ผมทำไม
อืม
เราก็เห็นมึงขายของไม่ดีอ่ะมึงก็ลองเอาไปใช้ดูเผื่อขายดี
ค่ะ
อ่าผมก็เลยแบบลองปรึกษาแฟนดูแฟนบอกว่าเออลองดูอ่า
อืม
ก็แฟนก็แฟนอ่าพี่สาวแฟนผมก็บอกวิธีใช้บอกวิธีการดูแลทุกอย่างนะครับก็คืออีเป๋อจะใช้อ่าใช้เลือดประจำเดือนของผู้หญิงเท่านั้นนะครับ
อืม
ประมาณครั้งถึงสองครั้ง
ค่ะ
แต่ระหว่างก่อนที่อ่าแฟนผมยังไม่มีประจำเดือนก็สามารถขอขอได้เลยนะครับซึ่งมันก็ขายของดีครับดีดีจริงอย่างที่พี่สาวผมพูดเลยแต่จนมาถึงคืนนึงนะครับผมกับแฟนอะนอนนอนอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงนะครับเสียงผู้หญิงหัวเราะมั่งเสียงคนร้องไห้มั่งบางทีก็พูดขึ้นกูหิวกูหิวอ่ะแฟนผมกับแฟนก็ไม่คิดอะไร
อืม อืม ค่ะ
ครับก็เลยก็เลยแบบมึงนอนกันต่ออ่ะจนกระทั่งอ่าผมเริ่มจะขายของไม่ดีในมาถัดไปขายของเริ่มไม่ดีอ่าจากที่เคยขายของได้จากที่ร้านค้ารับของเราของที่กลับหมดเลยของเสียหาย
อืม
ผมก็พยายามเคลมเคลมของให้ลูกค้าทุกเจ้าจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวนะครับจนต้องผมต้องปิดศูนย์ไอติมตรงนี้ไป
ค่ะ
จนผมได้ไปหางานทำจนผมได้โรงงานโรงงานหนึ่ง
อืม
ครับก็ทำงานได้ประมาณสองอาทิตย์แฟนผมก็เปลี่ยนไปนะครับสายตามองเหม่อมองและพูดตลอดว่ากูอยากตาย
อืม ๆ โอ้โฮ
กูอยากตายกูหิว
อืม
อย่างเงี้ยครับซ้ำๆซ้ำๆ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบตัวเองเป็นอะไรใจเย็นๆนะตัวเองเขาว่าตัวเองไปนอนพักก่อนไหมอ่าผมก็พาแฟนไปนอนพักจนถึงประมาณตีสองแฟนผมก็เริ่มจากแฟนที่ผมหลับอยู่ดีๆแฟนผมก็ลุกขึ้นมามาพยายามมาจะร่วมรักกับผมอ่าผมก็ไม่คิดอะไรก็เออคิดว่าเป็นแฟนผมแฟนผมก็พูดขึ้นมาว่า อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกูนะ มึงก็รู้นะว่ากูเป็นใคร
อืม
ฮะผมเลยฮะใครอ่ะ ผมก็เลยอ๋อ รู้แล้วใคร ต้องการอะไร ผมเลยถามเลยว่าต้องการอะไร มีอะไร จะเอาอะไรกับผมอีก
อืม
ก็อยู่ดีแฟนผมก็ฮูบกลับไปดื้อๆผมก็เลยอ่ะก็ตามนั้นผมก็เลยนอนจนตอนเช้ามาผมก็ไปทำงานปกติจนประมาณช่วงพักเที่ยงแฟนผมโทรมา โทรมาถามว่า โทรมาหาว่า เออ ตัวเองมีใคร ตัวเองอยู่กับใคร
อืม
ตัวเองจะนอกใจเขาใช่ไหมตัวเองจะทิ้งเขาใช่ไหมถ้าตัวเองไม่กลับมาหาเขาเดี๋ยวนี้เขาจะฆ่าตัวตายนะ
อืม
เอ้าเขาทำงานอยู่ตัวเองเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ไปอยู่ไหนเลยผมว่าถ้าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยขอวางสายนะอ่ะผมก็วางสายไปปุ๊บผมก็ทำงานปกติจนกระทั่งใกล้เลิกงาน
อืม อืม
ประมาณเกือบสองทุ่มพ่อตาผมโทรมาแบบว่าเออเจมส์รีบกลับมาเลยพาเปิ้ลไปหาหมอด่วนเลยมันมันอาการหนักแล้ว
ค่ะ อืม อืม
อ่ะผมแล้วมันเป็นไรพ่อเออมันเพ้ออยู่เนี่ยมันจะวิ่งออกจากนอกบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะผมก็รีบขึ้นรถรีบมาถึงบ้านผมก็เห็นอาการแฟนผมเหม่อลอยพูดกูอยากตายกูอยากตายซ้ำๆอยู่เนี่ยครับเดินทำพยายามเดินตามถนนผมพยายามฉุดแล้วก็ตัดสินใจพาพาแฟนผมไปหาดูหารถเพื่อจะไปโรงพยาบาลผมคิดว่าเออแฟนผมคงน่าจะอ่าเสียสติหรือว่าอาจจะอืมเป็นบุคคลสองอ่าบุคลิกอ่าผมก็เลยพาไปโรงพยาบาลจนผมได้รถผมว่าไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บแฟนผมเข้าโรงพยาบาลรอตรวจส่วนผมก็ไปพาคุยกับทางพยาบาลเพื่ออ่าทำประวัติอยู่ดีแฟนผมร้องลั่นปล่อยกู
อือ ๆ อืม
ปล่อยกูกูไม่อยู่กูไม่อยู่กูกลัวกูกลัวคือแบบหมอแบบคือทุกคนในโรงพยาบาลคือเขาแบบหันมาทางแฟนผมทุกคนเลยจนแบบแฟนผมอาจจะลุกขึ้นแบบดึงสายน้ำเกลือออกแล้วก็พยายามจะวิ่งออกจากโรงโรงพยาบาล
อืม อืม
มาจนแบบคือมีหมอมีพยาบาลบุรุษพยาบาลทุกคนพยายามประมาณสี่ห้าคนช่วยกันดึงแต่ดึงไม่อยู่แรงแฟนผมเยอะมาก
ค่ะ
จนหลุดออกมาจนแฟนผมอะวิ่งออกมานอกถนนได้ผมก็เลยพยายามวิ่งตามแล้วแฟนผมหยุดอยู่กลางถนน กะให้รถเหยียบ แต่โชคดีที่วันนั้น อืม อ่า รถอะมีไม่เยอะ ผมก็เลยพยายามกระชากแฟนผมอะเข้ามากอดว่า "ปล่อยกู กูอยากตาย กูจะเอามันไปอยู่กับกู" อ้าว ผมก็ ผมเลยเข้าไปกอดแฟน ผม เป็นอะไร
อืม
ใจเย็น ๆ นะ เออ เดี๋ยวเอางี้เรา <coughs> กลับบ้านกันดีกว่า ผมก็พาแฟนผมไปหารถ จนผมเจอรถตุ๊กๆ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ อืม ไปคุยกับ อ่า เจ้าของรถตุ๊ก ๆ บอกว่า เออ ถ้าเหมาอะ อ่า กลับบ้านอะเท่าไร อืม ผมก็จนตกลงราคากันได้ ผมก็ขึ้นรถ ก็ระหว่างทางแฟนผมก็จ้องตาผมแบบจ้องแบบไม่พอใจมาก จ้อง
อืม
จนแบบ จะฆ่าผมให้ได้ ผมก็เลยแบบ อ่า พยายามกอด พยายามจับแฟนผมไว้
ค่ะ
เพราะว่าแฟนผมอะพยายามดิ้นที่จะกระโดดลงจากรถให้ได้ ก็แฟนผมก็พูดขึ้น "มึงก็รู้นะว่ากูเป็นใคร"
อืม
พวกมึงเอากูมา ไม่ดูแลกู ไม่สนใจกู
อืม
กูจะเอาพวกมึง เอาให้ถึงตาย
โอ้โฮ
อ้าว ผมก็เลยตกใจ ก็เลยแบบ คือผมก็มองแบบมองซ้ายมองขวาจะเอายังไงดีวะ กูจะเอายังไงดี อ่า ผมถึงขั้นแบบไปมอง ไปเจอคนขับรถ เขากำลังมองกระจกหลัง มามองแฟนผม แฟนผมนี่ก็ชี้หน้าด่าคนขับรถ "กูรู้นะ มึงคิดอะไร ถ้ามึงไม่เลิกคิด กูจะฆ่ามึง"
อ้าว
อ้าว ผมเลยแบบ เฮ้ย ตัวเองใจเย็น ๆ ตั้งสติ
อืม
ตั้งสติ ผมรู้นะว่าคุณเป็นใครอะน่ะ แต่คุณต้องตั้งส คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ อา ก็สักพักแฟนผมก็หยุดเงียบ แต่ก็ยังดิ้นอยู่ จะออก จะกระโดดลงจากรถให้ได้ ผมก็พยายามที่จะจับตลอดทางครับ แต่สายตาแฟนผมก็มองมาทางผม จ้องผม ไม่พอใจผมอย่างเดียว จนไปถึงบ้าน อ่า ผมจะไปจ่ายตังค์ คนขับรถก็จะรับตังค์จากผม แต่รับไปไม่หมด ตกใจ กลัวตัว ตัวสั่น ตัวสั่นทั้งตัวเลยครับ แล้ว อยู่ดี ๆ ก็ขับรถหนีไปเลย ผมก็เลย ฮะ เงินก็จ่ายยังไม่ครบ
อืม
อ่า ผมก็เลยไม่คิดอะไร จากนั้นก็ ผมก็เลยพาแฟนเข้าบ้าน พ่อตาผมเห็นกลับมาแล้วก็เลยรีบเอาสร้อยพระคล้องคอแฟนผมทันที แฟนผมก็ร้องกรี๊ด กรี๊ดลั่นบ้าน ร้องกรี๊ด "กูร้อน กูแสบ กูแสบ กูกลัวแล้ว" อยู่อย่างเงี้ยซ้ำ ๆ มา สิบ นาทีได้ครับ
อืม
จนแบบ อ่า จนนิ่งไป จนนิ่ง จนแบบสงบปกติ ผมก็เลยแบบ ตัวเองกินยาแล้วนอนพักนะ เพราะช่วงนั้นที่บ้านมียาอยู่ก็เลยให้ยาแฟนกิน จนแฟนผมได้พักผ่อน แล้วผมก็จะออกมาออกมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเพิ่งเลิกงานมายังไม่อาบน้ำเลย
ค่ะ
ครับ ก็กำลังออกมาพ่อตาผมก็มาคุย บอกว่าพรุ่งนี้เช้าลางานแล้วพามันไปรดน้ำมนต์ที่วัดซะ
อืม
แล้วของที่อยู่ในห้องมึงอ่ะ เอาไปไว้ที่วัดด้วย ผมเลยตกใจ อ๋อ ผมก็เลยว่า อ๋อผมรู้แล้วครับ ครับพ่อครับ ผมก็ผมก็เลยอ่ะก็คืนนั้นก็มีเสียงคมข้ามคมข้ามตลอดเลยครับทั้งคืนจนถึงตีห้าตีห้ามันอยู่ดีหมาที่ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านมันหอน
ค่ะ
ผมก็เลยตกใจอ๋อดีไม่หอนตีห้าแล้วแล้วอยู่ดีแฟนผมพูดขึ้น มึงจะทิ้งกูเหรอ
อืม
มึงลองทิ้งกูดู แล้วมึงจะรู้ ว่าครอบครัวตระกูลมึงจะเป็นยังไง เอ้าผมเลยแบบไม่สนใจ ผมก็เลยจับจับถึงหกโมงเช้าแค่นั้นแหละ ผมวิ่งรถไป วิ่งรถไปวัดทันทีเลยรดน้ำมนต์แล้วก็ผมขอหลวงตา
ค่ะ
หลวงตาครับ ผมขออนุญาตนำอ่าของมาไว้ที่วัดนะครับ อาจจะเป็นของไม่ดีเท่าไหร่บอกว่าเอาเอาเอาไปไว้ที่ต้นโพนะโยม อ่าผมก็เลยแบบเอาไปไว้ที่ต้นโพแล้วก็บอกกล่าวไปว่า อยู่ที่วัดฟังธรรมตั้งสติแล้วไปสู่พระภูมิที่ดีนะ
อืม
แล้วผมก็เดินหันหลังกลับแฟนผมก็อาการดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหลังจากที่จบเรื่องนี้ แฟนผมอ่ะบางทีอ่ะอารมณ์ร้อน
ค่ะ
อยู่ดีก็แหกเข้าปากเข้าปากโวยวายจะวิ่งเข้าหารถอย่างเดียว
อืม
ครับ ทุกทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงเข้าถึงขั้นวันนั้นครับ ก็ทุกวันนี้อีเป๋ออ่ะอยู่ที่วัดอยู่ที่วัดอยู่แต่ดวงจิตของอีเป๋ออยู่ในร่างของหลานสาวแฟนผม
ค่ะ ฮะ
ครับเพราะทุกวันเนี้ยแฟนผมไม่ได้อยู่ที่บ้านพ่อตาแล้ว ผมย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิด
ค่ะ
เอาหลานมาอยู่ด้วย
อืม
แล้วแฟนผมอ่ะอยู่ดีก็เอาหัวไปโขกกำแพงที่บ้าน
อืม
ภายในบ้าน จนแบบ แบบหัวกับหัวแตกครับ หัวแตก จนผมแบบไปฉุดมาว่าเป็นอะไร หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ตัวเลย หนูทำอะไรไม่รู้ แล้วก็หลานสาวผมอ่ะเคยเล่าให้ฟังว่า มาบางวันบางคืนอ่ะ เหมือนมีคนเรียก เหมือนมีคนเรียกแฟนผมตลอดทั้งคืน
ค่ะ
บางทีก็เป็นผู้หญิง บางทีก็เป็นผู้ชาย บางทีก็เป็นเด็ก อ่า บางทีก็มาเคาะประตู บางทีก็ประตูห้องน้ำเปิดเอง ปิดเปิดเอง
อืม
ครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ครับ ก็ผมก็พยายามที่จะทำพิธีสะกดดวงวิญญาณอีเปิดตัวนี้อยู่ แต่ก็เอาไม่อยู่ครับ <laughs> ก็เรื่องราวก็มีประมาณเนี้ยครับ
โอ้โฮ คุณเจมส์ ออมจะบอกว่าคือทุกวันนี้ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ จะเรียบเรียงยังไงดี คือก่อนหน้าเนี้ย คุณเจมส์ขายของ อ่ะ มีธุรกิจ แล้วธุรกิจเนี่ย มันไม่โอเค แล้วก็มีคนแนะนำว่าให้ ให้เอานี่ไปสิ แค่นั้นเลย เหมือนให้ ให้ ให้เอาไปบูชา ให้เอาไปไหว้ เขาพูดแค่นี้ ตอนนั้นน่ะ เรารู้จักไหมว่าไอ้ที่เขาเอามาให้อ่ะ รูปร่างลักษณะแบบเนี้ย เพราะว่าต้องบอกว่า เออ หุ่นของอีเป๋อเนี่ย รูปร่างจะแบบว่าไม่ใช่ปกติอ่ะ คุณเจมเอ๊ะไหมอยากรู้
ใช่ครับรู้จัก
รู้จักอยู่แล้วว่านี่คืออีเป๋อ
รู้จักดีเลยครับใช่ครับ
เหรอ อ่ะ แล้วตอนเอาเข้ามาแล้วคุณเจมไม่ได้ไหว้เลย ถูกต้องไหมคะ
อ่า ค่าเป็นของพวกเนี้ยผมจะไม่เคยไหว้
อืม
เพราะว่า เพราะว่าผมรู้อยู่ว่ามันคืออะไร เพราะว่าผมแค่จับนิดเดียว คือสามารถทำให้ผมมาปวดต้นคอ ปวดหัว ปวดขมับจนผม ขออนุญาตนะครับ คืออ้วกพุ่งได้
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้จะเป็นดวงวิญญาณอื่นๆที่ผมเคยไปไปช่วย ผมไม่เคยจะอาการหนักขนาดนี้
เออ ตั้งแต่แรกเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ้าว แล้ว อ่ะ อันนี้ขออนุญาตถามนะคะ แล้ว แล้ว แล้วทำไมถึงยังเอาไว้อยู่ในบ้านนะคะ
เอ่อผมเตือนแฟนแล้ว แต่แฟนบอกว่าอยากลองอยากขายของได้ครับแกเพื่อช่วยใหม่แฟนผมให้นะให้ปกติ
เออ
แต่มาหลังๆก็คือแฟนเหมือนผมแฟนผมขี้เกียจอะคือมันคือขายยอดยอดเป้ามันได้แล้วอะครับ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
โอ้โฮ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือตอน ตอนแรกขอโทษทีนะคะ คือออมคิดว่าคุณเจมส์เนี่ยไม่รู้แต่ว่าอยากแค่ช่วยว่าเออให้ธุรกิจขายดีก็เลยเอามาบูชา แล้วอีเป๋อเนี่ยก็คือเขาต้องใช้เลือดประจำเดือนถูกต้องไหม
ใช่ครับ อย่างเดียวเลยครับ อย่างอื่นไม่สามารถมาให้ได้เลยครับ แค่เลือดอย่างเดียว
โอ้โห คือจะบอกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นของต่ำอ่ะ
ใช่ครับสุดๆเลยครับ
เออ คือเอา เอาของต่ำมาไว้ในบ้าน ช่วงแรกก็ดี แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย เหมือนแบบอ่ะเอามาแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้สนับสนุนให้ให้เอามานะ แต่ว่าหมายถึงว่า คือถ้าคนที่เขาเอามาบูชากันเนี่ย เขาก็จะมีความเชื่อว่าให้เอาเลือดประจำเดือนเอาไปไปไหว้ไปไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็จะดี ทีเนี้ยพอไม่กลายเป็นว่าไอ้วิญญาณที่อยู่ในตรงนั้นนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณอะไร รู้แต่ว่าวิญญาณที่ไม่ดีมาเหมือนเข้าแฟน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้หลังจากที่หลุดจากแฟนไปไม่ได้อยู่ในร่างแฟนแล้วกลับกลายไปอยู่ในร่างของหลานสาวเอง
ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วย
ยังอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็พยายามทำวิธีทำนี้ อ่า เมื่อคืนผมก็ทำพิธีไปรอบนึงก็ดีขึ้น แต่ก็ยังมีอาการอยู่ไม่มากครับ ต้องรอคอยดูคืนนี้อีกทีนึงครับ
โอ้แล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคุณเจมส์
ก็มันต้องใช้เวลาครับ เพราะว่ามันก็คือเหมือนพี่สาวแฟนผม
คุณเจมส์ได้ยินไหมคะ
เหมือน อ่า เขาบูชาจากอาจารย์เขาอะ มา มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วได้ได้ยินครับ
อืม
ได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะอ่าได้ยินแล้วเมื่อเมื่อกี้สัญญาณขาดไปสักครู่หนึ่งค่ะคุณเจมส์ว่ายังไงนะคะ
ฮัลโหลครับ ครับ อ่า คือ <coughs> อ่า พี่สาวแฟนผมอะครับ คือเหมือนไปบูชากับอา อา อาจารย์เขาอะ คือบูชามานานแล้ว
อืม
เพราะว่าพี่สาวผมอะ พี่สาวแฟนผมอะคนเนี้ย คือทำเรื่องผิดกฎหมาย คือเขาต้องมีไว้บูชาเพื่อเอาตัวเองรอด แล้วก็ขายของ ขายไอ้ของผิดกฎหมายได้
ค่ะ
ครับ แล้วปรากฏว่าคือ คือเหมือนเขาดูแลอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ยังไงว่าเขาถึงเอามาให้พวกผมมาดูแลต่อ
อืม
อาจจะเห็นผมขายของไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้
โอ้โห
ก็เลยเอามาให้ ก็เลยเป็นเรื่อง
อืม
<chuckles>
โอ้โหเป็นเป็นเรื่องจริงๆคุณเจมส์เพราะว่ามีคอมเมนต์คุณผู้ฟังบอกว่าคุณเจมส์ถือว่าบุญยังดีนะเพราะว่าของต่ำแบบนี้เราเอาเข้ามาไหว้แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันกินเอาทั้งครอบครัวนะคะ
ใช่ครับ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรผมได้ <chuckles> เพราะว่า เพราะว่าผมก็พอ พอ พอมีเรื่องนี้อยู่พอสมควรครับ
หมายถึงว่าเอ่อมีมีเรื่องนี้หมายถึงยังไงนะคะ
อ่า อ่า คือผมเป็น เอาง่ายๆคือผมช่วยเหลือคนมาเยอะ
อืม
ครับ คือช่วยเหลือก็คือหมายถึง อ่า บางคนถูกวิญญาณแฝง ผมก็ไปช่วย ไปเจรจาให้
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็ อ่า ทุกข์ขาย อ่า ทุกข์ใจที่ อ่า อ่า มีปัญหากับครอบครัว ผมก็ไปเจรจาให้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อย่างคนโดนของมาผมก็ไปถอนของให้
อืมอืมอืม
แบบ คือทุกเคสคือฟรีหมด ไม่มีเก็บค่าครูไม่มีอะไร เพราะว่าเงินทุกบาทคือเงินผม ผมเอาไปทำบุญเอง ผมก็เลยไม่เป็นไร
ค่ะเอาเอาแล้วอย่างนี้ที่ที่ที่คุณเจมส์เอ่อจัดการกับกับกับวิญญาณในร่างของหลานหลานสาวได้เหรอคะหรือว่า
ครับ อ่าได้ครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาครับ เพราะว่ามันคือง่ายคือมันที่ผมเห็นน่ะ มันแบบอยู่ในราวๆประมาณยุคของนู่นเลยครับ อ่า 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 ยุคอยุธยาเลยครับ
อืมเอ่อก็ เอา เอาเป็นว่าขอให้คุณเจมส์ เคลียร์ได้ก็แล้วกันนะ เอาต้องพูดแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าคือไม่ ไม่รู้ว่าจะ จะให้คำแนะนำยังไงดีจริงๆเลย เพราะว่าขนาดว่าเอาหุ่นไปไว้ที่วัดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเคลียร์ได้ สุดท้ายแล้ววิญญาณก็ย้อนกลับมา โอ้โห เนาะ อย่างว่า
ใช่ครับ
คือเขาบอกว่าของที่เป็นของต่ำประเภทเนี้ย ยิ่งไหว้มันเขายิ่งมีพลัง แล้วก็กินพลังเราไปด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ก็เหมือนการที่เขา อ่า แฟนผมที่ถูกแฝงแล้วมีอะไรกับผม ก็คือเหมือนเขาดูด อ่า บุญกุศลที่ผมทำไว้ทั้งหมด ดูดไปบางส่วน เขาก็เลยมีพลังมากครับ
อืม
มันเป็นความเชื่อบทส่วนบุคคลด้วยครับเรื่องนี้
อ๋อ อืม
แล้วก็ จริงๆมันมีหลายเรื่องครับ หลายเรื่องที่ผมอยากจะเล่าอยู่ แต่ผมก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็
อ๋อ
ตื่นหายตื่นเต้นแล้วครับกลัวเล่าไม่ดี
อ๋อ โอ้โฮ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
<chuckles>
ได้เลย คุณเจมส์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเล่าให้ฟังยังไงฝากช่องทางให้ติดตามหน่อยนะคะ
อ๋อ ไม่มีเลยครับ
ไม่ได้เล่น ไม่ไม่ไม่ได้เล่นโซเชียลเนาะ
<chuckles> ทำ ก็มีแค่เล่นเฟซธรรมดา TikTok ก็ธรรมดาประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็ YouTube ก็ธรรมดาครับ
อืม อา ได้เลยค่ะ เอาเป็น เอา เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้คุณเจมส์เคลียร์ได้แล้วกันเนาะ
ครับ ก็เล่าไม่ดียังไงหรือว่า อ่า ไม่รู้เรื่องยังไงต้องขอโทษทุกๆท่าน แล้วก็ขอโทษคุณออมด้วยโอมด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เขาเข้าใจ เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเล่าครั้งแรกค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เอาประสบการณ์ตรงมาถ่ายทอดให้ฟังกัน
ครับ
ได้ค่ะ คุณเจมส์ยังไงอัปเดตกันด้วยนะว่าเป็น เอ่อ เคลียร์ได้ไหม หรือว่าโอเคแล้วหรือยังนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าถ้ามันคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะ
อืมอืม
อ่า แจ้งเรื่องไปอีกทีหนึ่งครับ
โอเคได้ค่ะ คุณเจมส์วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ให้โอกาสด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ